ผลงานแกะสลักที่ได้ชื่อว่าเป็นเหมือนตัวแทนของศิลปะถ้ำหินยุคปลาย และมีชื่อเสียงอยู่ในระดับโลกแห่งนี้ ก็คือผาหินแกะสลักต้าจูของเมืองฉงชิ่ง ซึ่งถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังตอนต้น หรือเมื่อกว่าพันปีที่แล้ว โดยได้รับการถ่ายทอดศิลปะมาจากอินเดีย ที่เริ่มเผยแพร่เข้าสู่ประเทศจีนในช่วงศตวรรษที่ สาม ทำให้ศิลปะการแกะสลักถ้ำหินนี้เฟื่องฟูอย่างมาก และเกิดการสร้างศิลปะถ้ำหินหลายแห่งขึ้นในประเทศจีน ก่อนที่จะค่อยๆหายไปในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม และไม่มีการแกะสลักหรือเจาะถ้ำหินที่ไหนอีกเลยครับ ซึ่งผาหินแกะสลักต้าจูถือว่าเป็นถ้ำหินแห่งสุดท้ายที่มีการสร้างขึ้นให้เรายังสามารถมาชมความยิ่งใหญ่ และเต็มไปด้วยรายละเอียดศิลปะทางศาสนากันได้อยู่ครับ โดยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการมาชมพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรปิดทองที่มีรายละเอียดสมจริง จนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นงานแกะสลักเลยครับ รวมถึงการมาชมพระพุทธรูปในปางต่างๆอีกมากกว่าหมื่นองค์ ด้วยความสวยงามและสมบูรณ์ทำให้ผาหินแกะสลักต้าจูได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ห้ามพลาดเวลาที่เรามาแถวฉงชิ่งไปเลยครับ